สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับไม้ที่ปรึกษาการขายบริษัทมิตซูรุ่งเจริญสาขาบางนาตราดกม26ค่ะวันนี้นะคะไม้จะพาเพื่อนมาพบกับ4ประตูตัวเตี้ยนะคะที่มีชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้เรียกว่าชุดแต่ง sporty ค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะมาพร้อมกระจังหน้าสีดำตัดแดงแบบนี้นะคะ ครอบตัว C ค่ะ แล้วก็รอบคันนะคะติดสเกิร์ตค่ะ ดำตัดแดงเท่ๆแบบนี้เลยมาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะมีครอบกระจกมองข้างเท่ๆแบบนี้เลยค่ะครอบเสาอากาศค่ะมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะล้อแม็กแต่งซิ่งค่ะสีดำตัดแดงแบบนี้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง 29,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจจะสอบถามเพิ่มเติมสามารถ inbox เข้ามาในเพจที่ปรึกษาการขายทุกคนพร้อมยินดีให้บริการค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ